สวัสดีครับ
ครับ
พี่น้อง FC ฮักแพงสุผู้สุคน
ครับ
ครับ มื้อนี้กับทีมงานสิรีวิวตัวเจ้าของครับ บ่ว่าสิเป็นช่างไพ
ช่างต้องครับ
ช่างต้อง
ครับ ช่างสยามครับ
ช่างสยาม เพราะว่าทีมงานได้มาซอยร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้คือมาเล็งว่าสิเป็นรถทีมงาน MK Studio ว่าสิรถเล็กไปหาหกล้อใหญ่ ก็มอบหมายให้น้องต้องเซอร์วิส
ครับผม
ได้ซ่อมได้เช็คว่าระบบเบรก ระบบคลัตช์ ระบบเกียร์ ระบบยาง ระบบทุกอย่างช่วงล่างพี่น้องของรถใหญ่เนี่ย คือไว้ใจน้องนงอยู่ทางห้วยปราบ
ทางห้วยปราบ บ่อวินนะครับ
บ่อวิน
อยู่ชลบุรีครับ
ที่ได้มาแนะนำตัวพี่น้องมื้อนี้ก็คือทีมงานเนี่ยได้เอาทีมเวิร์กขึ้นมาดูแลระบบรถ
ครับผม
เพราะว่าสิรถพี่น้องทุกคณะเนาะ
ครับ
อ้ายชายทุกคณะหมอลำที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรถ ที่รถไปตายกลางทางหรือมีปัญหากลางทางเนาะ
ครับ
น้องต้องเนาะ
วิ่งได้ครับ
กะเสน้องต้องวิ่งซ่อม
ดูแล
ดูแลให้พ่อแม่พี่น้อง ให้พี่น้องโทรมาเบอร์ยังของน้องต้อง
เบอร์ผม 061-683-4090 ครับ
นี่แหละครับ
ติดต่อได้ตลอด 24 ครับผม
24 เนาะหลายเนาะ
ครับผม
24 แต่ว่าซอยทุกคณะ
ซอยทุกคณะครับผม
หรือรถพี่น้องที่แบบมีปัญหา
ได้เบิดครับ
ได้หมดเนาะ
โทรมาได้เลย
ขอแต่ว่าบ่แม่นโจร บ่แม่นโจรเนี่ย
ไปในป่าผมก็ไปครับ
ครับ นี่แหละ เพราะว่าทีมงาน MK Studio เอาแต่ระดับฝีมือมาไว้ถ้าเซอร์วิส บ่ว่าสิรถทีมงานสาวน้อยทุกคัน บ่ว่าสิเป็นรถไทบ้านที่มีปัญหาเนาะคิดบ่ออก
แม่นครับ
คิดบ่พ้อก็ให้เบิ่งคลิป
ครับผม
ให้เบิ่งคลิป
เบิ่งได้เลยครับ
ช่อง MK Studio
แม่นครับ
ให้เบิ่งคลิปแล้วก็สิไปรีวิวเรื่องเบอร์โทร
ครับผม
ต่อมาก็สิเป็นน้องยามครับ
ครับ
ช่างสยามที่เคยเฮ็ดตู้กับช่างไพมาแต่ใดแต่ไรครับ ในนามได้ ไอ้มันคนรุ่นเก่าสิรู้ว่าช่างสยามช่างไพครับ เฮ็ดตู้ลำโพง ไอ้มันตายาสูบตายเพี้ยนทองนี่ก็มัก
ครับ ใครสนใจติดต่อมาเลยครับผม พร้อมผลิตให้ครับ
พร้อมผลิต เพราะว่าทีมงานก็เอาคนรุ่นเก่าสิขึ้นมาเฮ็ด พัฒนาเรื่องเซอร์วิสทุกอย่าง
ครับผม
เพราะว่าพี่น้องจะได้ตู้รุ่นแต่ 1 คูณ 1 ไปไว้
ชุดน้อย
แต่หนึ่งใบไป
ครับผม
จนไปหาชุดใหญ่
ครับ
จนในงานกลางแจ้งงาน indoor outdoor ก็ว่ากัน
ครับผม
เฮ็ดได้หมดครับ เอาง่ายๆว่าก๊อปได้หมดพี่น้อง บ่ก๊อปแต่เครื่องบิน <laughs> นี่ทีมงานการันตีให้ว่าบ่ก๊อปแต่เครื่องบิน แต่เดี๋ยวรอติดตามพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิวางระบบอยู่บ้านร้อยเอ็ดเลยครับกับอยู่ขอนแก่นนี่ที่เยอะพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวก็สิมาวางพวกโครงสร้างอยู่พี้ เฮ็ดอยู่พี้ส่งร้อยเอ็ด
ตัดตู้ด้วยระบบ CNC
ทั้ง CNC ทั้งคน
ครับ
นี่แหละครับฝีมือ
CN คน CNC
วางระบบบ่ผิดแม้แต่มิลเดียว
ครับผม
ช่างสยามครับ
สนใจติดต่อมาเลยครับหาน้าไพเลยครับ
ครับ
มงคลสตูดิโอ
ก็ฝากไว้ เดี๋ยวช่างไพก็สิพายางไปเบิ่งแน่ว่าเฮ็ดหยังกันแน่มื้อนี้ เก็บรายละเอียดกันมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 6 ก็เลย 6 สิงหา 63 ครับ ทีมงานก็ฝากไว้ เพราะว่าสิเป็นช่างไพ ช่างพล ช่างสุข น้องต้อง น้องยาม พี่น้องทีมงานฮักแพงสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเด้อ คิดบ่ออกว่าสิเป็นเรื่องรถ เรื่องตู้ลำโพง โทรหา
ครับผม
ช่อง MK Studio พี่น้อง เดี๋ยวช่างไพสิพายางเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา
โอเค
ลาพี่น้องก็เกิดซ้ำ น้าไพก็สิพายางเบิ่ง อ๋อ โอเค พี่น้องครับ
ครับผม
เดี๋ยวยางเบิ่งครับ เฮ็ดหยังแน่ครับ ทีมงานมีหยังแน่มื้อนี้เช้ามา แนวอยู่แนวกินเฮ็ดอันใดแน่มื้อนี้ ยางน้องต้องก็สิเฮ็ด ช่างไพพายางมาเบิ่งพี่น้อง เรื่องรถน้องต้องก็รับผิดชอบแล้วครับพุ่น คันนางฟ้า ครับ มาฮอดเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง ก็สิเช็คให้ดีๆ พี่น้อง รถนางฟ้าสงสารพี่น้อง อันใดบ่ดีก็สิเฮ็ดให้งามๆ ล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ดี นี่นะครับ น้องต้องขึ้นมาเบิ่งให้พี่น้อง บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง มื้อนี้เช้าๆ ครับ ให้น้องต้องขึ้นมาพอดี ร่วมด้วยช่วยกันครับ แต่ละจุดแต่ละวัน นี่ครับ มาเช็ค มาเบิ่งระบบ ทุกคันครับ บ่ว่าสิเป็นรถของคณะอ้ายชาย บ่ว่าสิมีปัญหาครับ โทรหาก็ได้ครับพี่น้อง หารถไปบ่ทันสิช่างไพก็สิเอารถลูกพี่ไปซ่อยครับ รถโคเทียมเกวียนได้คือเก่าพี่น้อง ซ่อยบริการไทเฮาคือเก่าพี่น้อง ว่าแต่เอิ้นใช้รถ มีปัญหาก็ทันด่วน ทีมงานยังซ่อยฮอดรถเด้พี่น้อง <coughs> พุ้นล่ะครับ เสี่ยเฮาทางบ้านไผ่พุ้นล่ะครับ รถผู้ใดมีปัญหาไปบ่ทันก็โทรมา <laughs> ที่ช่างไพจัดไปให้พี่น้องทุกคณะ เคยใช้บริการมาอยู่ครับ <coughs> แต่ก่อนนี่อ้ายชายก็โทรหาพี่ย่า รัตนสินครับ รถอ้ายมีปัญหาอยู่ร้อยเอ็ด ก็เอารถไปเปลี่ยนให้พี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกัน มื้อนี้ทีมงานก็เฮ็ดคือเก่าแหละครับ เฮ็ดแผ่นข้าง เชื่อมอันใดมันโยก มันบ่แน่นครับ กลับมาจากกรุงเทพฯ ก็สิมาลุยกันต่อแหละครับ คิดว่าเฮ็ดเสานี่ก็สิลงตัวที่สุดแล้วครับ มาต่อเติมเพิ่มอันใดแน่ คิดว่ามื้อนี้ก็รอยเชื่อมนี่ก็สิปิวเว้ยๆ พอได้เชื่อมเด้พี่น้อง <laughs> ครับทีมงานก็จอดกันที่นี่แหละครับอยู่โกดังนี่แหละครับแต่ว่าค่อยไปสร้างขึ้นดอกแนวมุ่งก็ได้ รองบประมาณพี่น้อง ครับจอดตากฝนตากแดดไปซะกัน เขาได้บ่กี่คันครับเขามาทางในนี่ก็เขามาได้อยู่ ครับทีมงานก็เฮ็ดประตูกันแน่ ปิดฝาเหล็กกัน นี่ครับเฮ็ดใส่ฝีมือ ช่างสุกช่างยามหัวหน้าสร้างพ้นนี่แหละครับ สร้าง มุ่นนี่แหละครับซอยกันสร้างโลครับ เอาแต่ทีมงานมาฝึกกันเลยครับแต่ว่าก็มีพื้นฐานกันอยู่แต่ละคน แค่ว่าบ่ได้จับบ่ได้บายครับ เฮ็ดได้ซุอย่างแหละพี่น้องแต่รถคันนี้ก็สร้างพ้นได้ลุย เอาจนแล้วพี่น้องนี่ปีกว่าหมดแล้วครับพากันเฮ็ดออกงานไปน้ำแน่ต่อเติมไปน้ำ ครับตอนนี้ก็คือเก็บล้างน้ำครับเก็บน้ำบ่ให้น้ำมันไหลลงในห้อง อ่ะให้พี่น้องเบิ่งให้กำลังใจทีมงาน อ้าวนี่น้องนงสร้างสุขได้ทั้งนี้พี่น้อง ลุยกันแต่เช้าคือเอาครับ
ครับ อุดมองลู่รั่วครับ <laughs> มันรั่วกันรั่วกันต้องไป
มันหัวหมึงได้กับทีมงานกันลุย
ปิดครับ ปิดช่องมันรั่ว
ครับเบิ่งนี่ครับนี่แหละต้องปิดครับปิดจังซี่แหละครับบ่ให้น้ำไหลลงข้างล่าง
ปล่อยน้ำไหลลงข้างล่าง แค่น้ำไปถืออุปกรณ์ครับ
จังหัวหน้าเล่าหัวหน้าอำนาจเล่าเรื่องจอเล่ายากเขาก็เฮ็ดให้เราอยู่ เฮ็ดให้พี่น้องเฮ็ดให้ อึด มื้อนี้ก็เหลือ บ่หลายอันนะครับเก็บรายละเอียดแหน่นิดหน่อยทางนี้ เป็นตะหมุนได้บ่ล่ะเฮาเป็นตะค้ำยันกันบ่ล่ะ สร้างไฟอยู่มุมสูงแหละครับ เรื่องหลอดฟืนหลอดไฟก็บ่ได้ใส่อยู่พี่น้องโอ้ยเวลา คอยเฮ็ดไปแต่ละจุดกันทีมงานก็ได้ นี่สร้างพ้นก็สิพากันมาเก็บรายละเอียดทั้งเทิงนี่แหละพี่น้อง เอ้ยห้อยเชื่อมพี่น้องมันธรรมดา นะครับเชื่อมแต่ละแผ่นเพียสิแล้ว เฮ็ดแล้วก็สิออกแบบ ใส่ผ้าเต็นพี่น้องผ้าเต็นหลังคา ทีนี้ผิวเวิ้นๆนี่มันได้อีกเชื่อมเลยครับพี่น้องไล่เชื่อมซอยกันมื้อนี้แหละ <coughs> ก็สิเอาแผ่นเหล็กก็ไม่ยังครับเอาแผ่นเหล็กให้คิงมันแข็งครับพี่น้องให้แบบ แนวรถแล่นไปบ่ให้ตุ่มตามตุ่มตาม แก้อีกบ่หลายดอกพี่น้องแก้อีกบ่หลาย <coughs> ฝากไปเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง FC ครับ ฝากติดตามทีมงานก็สิกลับขึ้นมาเฮ็ดตู้ลำโพงคือเก่าพี่น้อง ถ้าแต่งานไปห้างเทียหมอลำจังซี่แหละครับห้างเทีย ได้หยุด มันก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าได้เล่นนี่ดอกพี่น้องเมื่อวานนี้เพิ่นก็ไปประชุมกันอยู่ ออกแบบแต่เช้าแต่เช้าพี่น้อง เบิ่งเศษเหล็กนี่ก็บ่น้อยครับโอ้ยเพียสินำพี่น้องเหล็กกองใหญ่ๆเบิดแอดแตด แข็งดีพี่น้องนี่ แล้วมันเป็นแผ่นเหล็กเนาะพี่น้องเนาะแต้มแต้มแต้มเข้าไปนี่ก็ยึด ก็ดึงหากันเสร็จแล้วบัดนี้เข่งยิงติ้ง เขาก็เอานี่ละแท็กซอยกันจังซี่แล้วไง แท็กเขาก็บ่ต้องใส่ลวดใหญ่เอาใส่ลวดน้อยเอาแท็กแท็กไปซื่อ ให้ขาดบ่ขาดดอก แท็กทีละจุดจังซี่ก็พอแล้ว บ่ต้องไปสามลากไหม เนาะ เอาสิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง เอาตามเบิ่งนำกันมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง ครับหัวหน้าท่านใหญ่เพิ่นก็เชื่อม CO2 ทั้งพี่แหละ น้องติ๊กน้องติ๊ก แค้นน้องตอง ทีมงานก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผู้ใกล้ผู้ไกลน้องนุ่งมาซอยกันพี่น้อง อันนั้นข้างตัดหรอบ่เฮานี่
ได้น่ะ
อันนี้
บ่ตัดตัดอันนี้แหละ แต่ว่าที่ ได้เป็นวัดตัด นั่ง
อันนั้นปิดไว้ก็สิแข็งเนาะ
ตัวเราเชื่อมเลยนะ
แม่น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  มันจะบ่ได้ลงไปล่าง ใส่ประตูครับใส่ประตูด้านข้าง ฝากไว้ได้พี่น้องฮักแพงเด้อสร้างไว้เสียวไว้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง สร้างไว้สิรีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจครับฮักแพงสวัสดีครับ